ทดสอบใส่ชุด สี่คูณสี่ ให้ฟังกันนะครับ เป็น class H ทั้งคู่ครับ แต่ว่าความได้เปรียบของตัวไมค์มันจะมี cross ในตัวนะครับ เสียงเนี่ยแน่นๆนะครับ ขับชุด ขับชุด สี่คูณสี่ อย่างนี้ก็ยังได้เลยนะครับ กินกันไม่ลงจริงๆนะครับ
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปจนถึงเมืองบางกอก
สวัสดีครับ อยู่ที่ร้านฮิปโปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะหยิบยกเอาตัว power amp ครับ มาทำการทดสอบใส่ชุด สี่คูณสี่ ให้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็คือจะมีโจทย์นะครับ มาให้ก็คือจะมี power amp นะครับ สี่ channel นะครับ ซึ่งเป็นกำลังขับที่ เท่ากันนะครับ ตัวนี้นะ ไม่เท่าก็ใกล้เคียงแหละครับผม อ่า วันนี้ก็หยิบยกเอาเป็นตัวของ MY NPE นะครับ จะเป็นตัว D สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ เป็น power amp สี่ channel นะครับกำลังขับนะครับ ต่อ channel กำลังขับ channel หนึ่ง แปด โอห์มอยู่ที่ สามร้อย นะครับสามร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็สี่โอห์มอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ส่วนตัวข้างล่างนะครับ จะเป็นของ MICROTECH ครับ จะเป็นตัว เอ็ม ที สี่พันสี่ ซึ่งตัวนี้กำลังขับ แปด โอห์มนะอยู่ที่ สี่ร้อย แล้วก็ สี่โอห์มนะอยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ เป็น class H ทั้งคู่ครับ แต่ว่าความได้เปรียบของตัวไมค์มันจะมี cross ในตัวนะครับ แต่ว่า MICROTECH นี่จะไม่มี cross ในตัว อ่า อันนี้ก็คือความต่างอย่างที่หนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา test ใส่ชุด สี่คูณสี่ นะครับ ให้ฟังกัน ให้ฟังน้ำเสียงกันเผื่อมีท่านไหนที่กำลังหา power amp สี่ channel ไปใช้งานก็แนะนำทั้งสองรุ่นนี้นะครับ น้ำเสียงนี่ไม่ต่างกันมากนะครับ แน่นๆ อย่างนี้นะครับ ขับ sub สักสี่ใบ เสียงกลางสี่ใบอย่างนี้นะครับกำลังดี โอเคครับ คราวนี้เราจะมาทดสอบตัว power amp ตัวที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ผมจะใช้อ่าผมจะทดสอบเป็นของ MY NPE ให้ฟังน้ำเสียงเป็นแนวทางนะครับ ให้กับพี่ๆทุกท่าน เลือกไปใช้งานสำหรับท่านไหนนะครับ สนใจตัว MY NPE ราคา หนึ่งแท่นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนตัว MICROTECH MT สี่พันสี่ ราคา หนึ่งแท่นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทครับ เก้าพันห้าร้อย บาท เรามาฟังน้ำเสียงของตัว MY NPE กันก่อน ใช้ cross ตัวเดียวกับมิกเซอร์นะครับ ใช้ cross กับมิกเซอร์
เอาอย่างเอาบ่เป็นลูกไผ่ดอกมาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอจังอายเอาบ่ มักบ่
เอาอยู่
เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวๆสูงยาวอาลาดบานโทบานมาเป็นตาอ่อนซอนเห็นแต่เห็นแต่ยังละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเดียวนี้งามกว่าละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอจังอายเอาได้บ่ละนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาละของดีได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหล ไปไหลไปจนถึงเมืองบางกอก
อ่านะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวเสียงของตัว MY NPE นะครับก็รู้สึกว่าน้ำเสียงเนี่ยแน่นๆนะครับขับชิดอ่าขับชุด สี่คูณสี่ อย่างนี้ก็ยังได้เลยนะครับอันนี้ ถ้าท่านไหนสนใจแอมตัวนี้นะครับราคาหนึ่งแท่นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทอ่ะโอเคคราวนี้เรามาทดสอบของ MICROTECH กันว่าแนวเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมสลับลงมาอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับที่กำลังหา power amp นะครับไปใช้งานเป็น power amp สี่ channel น้ำเสียงนี่ดีนะครับดีทั้งคู่ สองแท่นนี้โอเคเดี๋ยวทดสอบนะครับของ MICROTECH คราวนี้
แต่น้องสิขอดมไปก่อนเดียวนี้งามกว่าละมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปมีมีแล้วไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาใดบ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปจะถึงเมืองบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ให้สมองพี่สิพาไปเที่ยวกับน้องคนเดียวพาจะใส่กะไรไอ้ใจอายกันละเป็นแน่นอนนั่นละนาละนานวลนี่นะ ละนานา นวลนี่นะสิขอสัญญาจริงแท้สิขอสัญญา
ครับผมโอเคครับผมก็ถือว่ากินกันไม่ลงจริงๆนะครับก็รู้สึกว่าน้ำเสียงแต่ละแท่นนี่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเพราะว่าผมฟังดูแล้วอย่างเช่นของไมค์ก็ได้ความโทนเสียงที่ค่อนข้างหนาๆนะครับส่วนของ MICROTECH นี่อาจจะไม่หนาเท่ากับไมค์มีแต่ว่าพุ่งนะครับเสียงแนวเสียงนี่ออกมาแบบพุ่งๆเลยนะครับก็ยังได้นะครับทั้งสองแท่นนี้ถ้าท่านไหนชื่นชอบตัวไหนก็สามารถสั่งซื้อตัวนั้นได้ครับผมสำหรับตัว MY NPE ราคาหนึ่งแท่นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทมี cross ในตัวสามารถปรับเป็นซับวูเฟอร์ได้ high pass filter ได้ low pass ได้อ่าส่วนตัว MICROTECH นะครับราคาหนึ่งแท่นอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทไม่มี cross ในตัวนะครับถ้าหากท่านไหนสนจิตสนใจตัวไหนสามารถสั่งซื้อที่ร้านฮิปโปได้ครับผมอ่าหรือเราจะสั่งผ่านทาง Lazada Shopee ก็ได้นะครับหรือเว็บของฮิปโปนะครับหรือเข้ามาทดสอบฟังเสียงที่หน้าร้านได้ครับผมก็คลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ